วันนี้มารีวิวเครื่องแลกเหรียญบวกสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามา แบรนด์นี้นะครับโคโม ก็ก่อนส่งไปเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ นี่กุญแจนะครับ เปิดด้านหลังเปิดไว้สำหรับเติมเหรียญนะครับนี่ โอเคนะครับ ส่วนที่สองนะครับไว้สำหรับ เปิดท่อนบนนะครับแบบนี้ ด้านในก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะมี สติกเกอร์ประกันแปะไว้ทุกจุดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูที่หน้าจอนะครับเรากด Enter รหัสผ่านเราจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ถูกต้องนะครับ รหัส ตรงนี้จะใช้ไปในข้อที่สิบห้าอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับ นี่คือเมนูสต็อกเหรียญนะครับ ดูด้านล่างนะครับเราติดสติ๊กเกอร์ประกันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ โอเค ด้านหลังก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เปิดมาเปิดเข้ามาก็จะเจอ ที่เก็บแบงค์นะครับเวลาลูกค้าเอาแบงค์มาแลกก็จะอยู่ในช่องตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาทดสอบ ตัวเครื่องให้ดูก่อนส่งไปให้ลูกค้านะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวจะทดสอบลอง แลกด้วยแบงก์ก่อนนะครับ นี่ลองแบงค์ยี่สิบ หยอดยี่สิบเหรียญออกมาทั้งหมดสองเหรียญนะครับ ต่อไปเป็นแบงค์ห้าสิบนะครับ ลอง ห้าสิบบาทนะครับ เหรียญออกมาห้าเหรียญนะครับ ต่อไปแบงค์ร้อยนะครับ หยอดไปหนึ่งร้อยนะครับเหรียญออกมาทั้งหมดสิบเหรียญนะครับสองสี่หก แปดสิบ ถูกต้องนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาทดสอบลอง แลกด้วยการ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เบื้องต้นเราก็กดปุ่มตรงสีฟ้าๆเนี่ย กดหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะ คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับแล้วก็เข้าแอปของเรานะครับ แล้วกดไปที่คำว่าสแกน ปุ๊บแล้วก็สแกนตรงนี้นะครับ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการจะแลกนะครับอ่าผมต้องการจะแลกที่สิบบาทนะครับ หน้าจอมันจะเขียนบอกไว้นะครับก็คือขั้นต่ำสิบบาทสูงสุดไม่เกินสามร้อยบาทนะครับ อ่านี่ผมแลกที่สิบบาท กดยืนยันนะครับ อ่านี่โอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสังเกตตู้ก็จะจ่ายออกมาให้เราตามที่เราสแกนเข้าไปนะครับแบบนี้ หนึ่งเหรียญ หน้าจอตัวตู้ก็จะบอกว่าโอนเข้าสิบ สิบบาทเหรียญออกเท่าไหร่บอกให้หมดนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าเริ่มต้นใหม่ ก็ประมาณนี้ครับการใช้งาน นะครับ